สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ สิบ เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันแอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อีกทั้งยังมี Super Thanks ที่สามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงด้วยนะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
นอร์แมนเขาเป็นคนดีนะเว้ย
มันไม่มีทางเลือกอื่นที่จะจัดการเขาแล้ว ตอนนั้นฉันเองก็ไม่รู้เลยว่าจะรอดออกมาหรือเปล่า
ต่ออีกสิ จบแล้วเหรอ แค่นี้เอง ดูเหมือนว่าจะถึงตาฉันทำให้พวกแกเสียวบ้างแล้ว
โซของโนแมนก็ไม่หลุดออกมาด้วย
คือขโมยโซพวกนั้นไปหลังจากล่อลวงพวกเขางั้นเหรอ
แต่ไม่ใช่ในร่างนี้หรอกนะ มันดูน่าเกลียดไปหน่อย
ผู้ชายหน้าตาดี
หรือจะเป็นผู้หญิงที่อวบอั่นแบบนี้
หรือแบบนี้ล่ะ ถ้าไม่ใช่แบบนั้น
งั้นแบบนี้จะโดนใจไหม
แม่งบ้าไปแล้ว
ดูท่าทางฆ่าทิ้งทันทีคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ดูเอ็นไปกันเถอะ
ทำด้วยกันสามคนแบบนี้ก็น่าสนุกดีไม่ใช่หรอ
ฉันจะไปก่อน หาจังหวะ แล้วโจมตีตอนเธอเผลอ
น่าเสียดายนะ ถ้าเก่งกว่านี้ แกอาจจะฆ่าฉันได้ก็ได้นะ พยายามอีกนิดสิ
บ้าเอ้ย ต้องหา skill ที่รุนแรงและรวดเร็วในระยะประชิดให้ได้ ถึงจะเป็นแค่แผนฉุกเฉิน แต่ก็คือทางเลือกเดียวตอนนี้
อวัยวะภายใน ฉันฉีกขาดหมดแล้ว รู้สึกเสียวซ่านดีจริงๆ
นี่คือการโจมตีที่รวมพลังสายฟ้ากับเงาเข้าด้วยกัน มันไม่ง่ายเลย แต่ก็พอได้ผล
จับได้แล้ว
ฉันชอบเวลาโดนโจมตีจากตรงหน้ามากกว่าข้างหลังนะ
หุบปากไปซะ ตายซะ
จิบแสบแบบนี้ กระดูกแตก เนื้อฉีกขาด ฉันโคตรชอบเลยล่ะ
เป็นอะไรไป
เมื่อกี้รู้สึกเหมือน คอฉันจะหัก
ฮะ
เธอเลียมัน ในสภาพนั้น เธอเลียเท้าฉันด้วย
อ้าฉันชอบมันมากเลย มันเร้าใจสุดๆ แรงอีก แรงกว่านี้
ต่ออีกสิ จบแล้วเหรอ แค่นี้เอง
แม่งโคตรหลอน
ดูเหมือนว่า คราวนี้จะถึงตาฉันที่ต้องทำให้เธอมีความสุขแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่ในร่างอัปลักษณ์แบบนี้หรอกนะ มาเล่นกันอีกสักรอบดีไหม
ปีก
ไม่ใช่แค่แผล แม้แต่ชุดก็ฟื้นกลับมาหมดแล้ว
เร็วชิบหายเลย
ยังอุตส่าห์หลบได้อีก
เร็วขนาดนั้นแค่โดนชนก็อันตรายแล้ว กลิ่นมันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย
อะไรน่ะ แขนฉันมันคันแปลก
คันเหรอ
ๆไม่รู้สิ แขนฉันมัน
ดูเวน หรือว่า